สวัสดีครับผมนาคัสครับ
ดีครับหมอโอ๊ตครับผม
คลิปนี้ครับผมอย่างที่ผมเคยโพสต์ไปในแฟนเพจว่าถ้า 200,000 sub ผมจะวิ่งจากสตูสุทธิสารเนี่ยไปอนุวนรอบนึงแล้วก็วิ่งกลับมาสตู
ก็พูดไม่คิดเนาะ
ตอนนั้นรู้สึกกึ่มๆทีเนี้ยผมไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วสักพักใหญ่อยู่ดูจากพุงผมเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ผมเลยอยากรู้ว่าผมจะน็อกตายไหมพี่
คือเรียกพี่มานี่คือเพื่อเอามาปฐมพยาบาลการตายตอนวิ่ง
ใช่แบบเผื่อพี่จะแบบวิ่งตามผมไปพี่เคยดูพี่ตูนไหมแล้วจะมีแพทย์สนามวิ่งตาม
เอาประกบเลย
ประกบเลย
แพทย์ต้องวิ่งด้วยไหม
วิ่งด้วยพี่
แพทย์ต้องวิ่งด้วยโอ้โหมีค่าหมอให้ด้วยไหม
ใช่ อันนั้นเขาทำการกุศล
เอาทางการกุศล
อันนี้ก็ทำให้คนดูพี่
อ๋อ เหมือนหาภาระมาให้หมอนะฮะตอนนี้
<laughs>
อันตรายไหมเอาจริงๆนะถ้าอยากรู้คำตอบมาดูที่ช่องพี่หมอดีกว่า
อ๋อ
สาระให้อยู่ที่ช่องพี่ก็พอ
โอเคพี่ตรงนี้
<laughs> ตรงนี้กดไปดูได้เอาสักตรงนึงอะที่มีตัวไออะ
หรือตรงนี้นะ โอเคครับผมตัวไอ
กดไป
แต่พี่จะไปวิ่งกับผมใช่ไหม
ได้
โอเคพี่
พี่เห็นแก่ปั่นด้วยนะที่เราก็เป็นคนเคยออกกำลังกายไม่ออกมานานเท่าไหร่เนี่ย
หลายเดือนอยู่พี่
ชิบหายแล้ว
เมื่อก่อนผมเคย85แล้วออกกำลังกายคุมอาหารจนเหลือ58แล้วตอนนี้กลับมา80กว่าแล้วพี่
เดี๋ยวทำไมมัน return กลับไว้ยังวะ
ก็พอมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้วิ่งไงพี่
อ๋ออยู่ดีกินดีเลี้ยงดีใช่ไหมดีได้งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่หมอจะดูแลพี่ปั่นเองครับทำให้ไม่น็อกตายกลางทางเดี๋ยวประกบคู่เลยไปวิ่งเถอะ
ใช่อยู่ดีกินดี เลี้ยงดีใช่ครับผม ครับผม เตรียมตัว พี่บอกว่าอะไรนะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะไปวิ่งกับปั่นตารางของพี่
พูดแล้วนะ
พี่จะไปฟิตเนสก่อนแล้วพี่จะไปไหว้เจ้าแล้วพี่จะกลับมาวิ่งกับปั่นมันน่า
กี่โมง
ฮะ
กี่โมง
เที่ยงคืนครึ่ง
ตอนนี้กี่โมง
สามทุ่มครึ่งจำคำพี่ไว้พี่จะไปวิ่งกับปั่นตั้งชื่อคลิปรอเลย
ได้
วิ่งฉลองกับจีโน่ พูดจริงมึงห้ามวิ่งหนีไปก่อนอ่ะบอกเลย
คือตอนนี้เว้ยพี่ยีนบอกว่าจะมาเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมตอนนี้เที่ยงคืน48แล้วโทรถามพี่ยีนก่อน
อุ้ย
เฮ้ยของเล่นใหม่อ่ะ
เออมีสิ่งเดียวที่หยุดกูได้คือถ่านหมดเท่านั้น
เดี๋ยววิดีโอคอลไปหาพี่ยีนอ่ะฮัลโหลพี่
เออ
อยู่ไหนอะเนี่ย
กำลังกลับห้องไง
เดี๋ยว
ยอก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 กำลังไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จะตีหนึ่งแล้วเนี่ย
เวลาดีรถไม่ติดคนไม่เยอะพี่ขอไปนอนก่อนแป๊บ
จ้ะ เดี๋ยว
ยอกยอก
มาเร็ว
พี่กำลังไปแล้วเดี๋ยวพี่ใส่ชุดแบบรีดเหงื่อพี่ต้องการ burn ด้วยไงพี่ต้องการ burn
ไหนเบิร์นยังไง
burn
<laughs> มาเร็วๆ
เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันนี่ มันเชื่อได้ไหมเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยพี่ยีนหลอกให้รอมา3 ชั่วโมงอะดูว่าเขาจะไปไหมนี่ครับผมพี่ยีนมาแล้วแล้วเดี๋ยวพี่เบนวิ่งด้วย
เฮ้ยเป็นคนเดียวก็ได้
ไม่เอาพี่ต้องวิ่งกับผมพี่พูดแล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่หมอน่าจะไปเจอกลางทางพี่หมอโอ๊ตอุ๋งสตูดิโอนี่ปอนจะไปถ่ายให้ครับผม
ฮะ อ๋อ
ครับผมวันนี้เราจะไปถ่ายไง
เราจะมีกล้องอีว่าวันมี GoPro ที่หัวผมแล้วก็นี่ครับที่ถ่ายอยู่ 80D ครับไปรอดู
ว่าถึงไอ้เหี้ยถึงสนามเป้าก็หอบแดกแล้วผม
นี่ครับผม เราจะออกกันแล้วดูพี่ยินดูชุด
9 คนละ 9ครับผม
เหมือนใส่ถุงดำวิ่งนะ
เฮ้ย
ตายผมว่ายังไงก็ตาย
ตอนคืนจะ ได้ไม่อันตรายใส่ชุดสีสัน
อ๋อ
สีสันสีดำ
ทำไมต้องคุยตลอดเวลาด้วย
ฮะเอ้ารักแฟนรักแฟน
นี่ครับก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปก่อนถึงหน้าปากซอยเพื่อเป็นการ
วิ่งไปเลยป่ะ
วอร์มก่อน
โอเคโอเค
พี่เบนมาแล้วไปพี่เบนไปดูว่าจะเป็นไงครับผม
ฟิตเขาฟิต
ดูว่าเราจะไหวกันไหมไหวไหมพี่ยินคิดว่าไหวอะ
สบายมาก
10 กว่าโลเองนะ
ใช่
เฮ้ย
โบกไป
โบกไปดีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้ดิ
ก่อนไหม
วิ่งเราต้องวิ่ง
เฮ้ยเราวิ่งไปอย่างเดียวหรือวิ่งไปกลับ
ไปกลับดิพี่วิ่งไปวนรอบหนึ่งแล้วก็กลับ
กูนึกว่าไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวมันได้ไม่กี่โลเองวิ่งสวนก็ได้ไปอย่างเดียวอ่ะ
เอาเลยไหมวิ่งเลยไหม
ได้ดิไปครับวิ่งครับ
เป็นไรพี่เอ็น
ซ้อมแบบพี่ตูนดูว่าพี่ตูนแกวิ่งได้ยังไง
อ๋อ ได้เป็นไงบ้าง
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เหนื่อยโคตรสู้ ไปด้วยกัน ที่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของทุกคนเลย
พี่เบนจะกลับเลยเหรอ ตอนนี้นะ
พี่วิ่งไม่ทัน
โชคดีพี่เบน โทรหาหมอหมอว่าจะเจอกลางทางฮัลโหลพี่อยู่ไหนครับผม
เอ้าอยู่บ้านสิครับไอ้ห่า
เอ้าไหนพี่บอกจะมาเป็นแพทย์ข้างสนามผม
ไอ้เฮียนี่มันกี่โมงแล้วเขาลงเวรกันหมดแล้วแพทย์ที่ไหนแม่งก็ทำงานนอกเวลาวะ
เอ้าเพิ่งตีหนึ่งเอง
เฮ้ยเขาเรียกว่าถ้าจะให้ทำงานนอกเวลามันต้องมีค่าสวยมันต้องมีค่าเวรเพิ่ม
โอ้หลอกพี่ว่ะพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าเกิดแกตายอ่ะเดี๋ยวพี่ไปรับศพให้เองเดี๋ยวพี่ชันสูตรให้ไม่ต้องกลัว
ไม่ดิต้องรอดดิพี่ นี่ดูพี่ยินมาวิ่งด้วยเนี่ย
นี่ไงตายคู่เลยเดี๋ยวพี่ไปชันสูตรให้เลย
โอ้ เนี่ยผมเริ่มจุกไตกับที่ผมบอกพี่แล้วเนี่ย
อ้าวตายตายมึงตาย
แล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
พับจีพับจี
โอ้โหพับจีด้วย
เป็นแพทย์สนามแพทย์สนาม
ได้พี่จำไว้
<laughs> ได้มาวิ่งกันตอนตีหนึ่งบ้าหรือเปล่าร
ถมันน้อยพี่ดูไม่มีรถเลยเนี่ย
เอาเหรอโอเคอย่างน้อยมึงก็ไม่โดนรถชนตายหรอวะ
เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรวะแค่สนาม
หมอกระเด็น
โอ้พูดอย่างดีเดี๋ยวพี่จะอยู่ข้างกายน้อง
ประกบคู่เลย
ประกบคู่เลย
ไม่รู้อ่ะกูไปขาไป
เดี๋ยวเราต้องไปกลับพี่บอกจะวิ่งเคียงข้างผม
ขาไปอย่างเดียวพอ
ตอนออกมาไม่ได้พูดงี้
มึงกับกูหายกัน
ใช่ดิโอ้
แต่ไม่กูไม่น่าเชื่อว่าถนนแม่งมืดหมดเลยตอนนี้
ไม่น่าที่จะมืดแล้วแหละเนี่ยเรามีแพทย์สนามอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดินอนุสาวรีย์นะ ใจเย็นนี่อันตรายอันตรายใจเย็นนะครับ
ฮะ
วิ่งไม่ดูกล้องเลยกล้องไปไม่ได้มันสั่น
สวัสดีแล้ว
ครึ่งทางแล้วครับผมตอนนี้มีปัญหาที่เอ็นร้อยหวายตอนนี้ข้างในแม่งเปียกมากแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าทำตามนะครับเพราะว่าการที่ใส่ชุดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายมามากพอเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยเสียน้ำมากมันอาจทำให้ตัวของเราร่างกายของเราเนี่ยน็อกน้ำได้เป็นอันตราย
เป็นลมได้เลยไหม
ใช่ใช่แต่พอดีผมก็ไม่ค่อยออกกำลังกาย ออกกำลังกายบ่อยแต่ช่วงนี้ก็อยากที่จะลดหุ่นเพื่อต้องฟิตให้ทันงาน The Ska Meeting นะครับ The Ska Lander วันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับที่ MCC Hall The Mall งามวงวานอยากให้ทุกคนเนี่ยมากันเยอะๆนะครับผมฝากด้วย
นี่ครับผม ที่เกิดผมสถานที่เกิดผม
ยังไงบ้าง
โคตรเหนื่อยเลยครับผมจะตายแล้วแบบเส้นแม่งตึงไปหมดแล้ว
ร่างกาย กี่โมงเนี่ย
ตี 2
มาทำอะไรตรงอนุสาวรีย์เนี่ย
ทำไมมึงไม่นอนในยีน
เรามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ครับพี่
รองเท้าโคตรเปียกแล้วเนี่ย เหงื่อเนี่ยเหงื่อหมดเลยนะ
แล้วใครพี่ใส่ชุดนี้
พี่อยากผอมเพื่อให้ทันงาน The Ska Meeting
ไม่จะบอกว่าการที่รีดเหงื่อออกมามันไม่ได้ทำให้ผอมนะพี่
เอาให้น้ำออกไง
น้ำออกมันก็ไม่ได้ผอมไง
เอา
ผมมีอีกวิธีหนึ่งน้ำออกพี่
เฮ้ย
เอ้ย
นานมากกว่าจะออก
ถามนาคัสดีนาคัสบอก
น้ำออกเยอะไหม
แป๊บเดียวฉี่
สีอะไร
สีเหลือง
อ๋อสีเหลือง
อ้าวเหรอ
ทำอะไรอยู่วะ
กูต้องพูด ช่องมึง
ใช่ต้องผม
คนเขาก็ subscribe มึงเขาไม่มา subscribe กูด้วยซ้ำ
โอ้โหไอคนที่ subscribe ผมมา subscribe พี่หมดอยู่แล้ว
ใครที่ยังไม่ได้ subscribe The Snack นะครับฝากไปกด subscribe ติดตาม The Snack และกดกระดิ่งให้ทั้งสองช่องเลยครับ
ใครที่ดู The Snack แล้วเพิ่งมาเคยดูนาคัทคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้นาคัทด้วยครับผมยังไม่จบนะยังไม่จบยังวิ่งไม่เสร็จ
พัก5 นาทีงั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อเราจะวิ่งให้ถึงตัวให้ได้นี่แค่ครึ่งทางมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆกับคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนเข้าใจ feel พี่ตูนหลายๆอย่างนะ
แล้วเนี่ยเราวิ่งแค่เนี้ยแค่10 กว่าโลแล้วพี่ตูนอ่ะพี่ตูนแม่งวิ่ง
อย่าเพิ่ง10 กว่าโลนี่เพิ่ง5 กิโลกว่าครึ่งทาง6 กิโล
ไม่พี่ตูนเขาวิ่งกลางวันด้วยร้อนด้วย
แล้วต้องหยุดแบกกล้วยอีกแวะร้องเพลงอีก
แม่งเอ้ยพี่ตูนวิ่งได้ไงวะ
คุณอารู้จักตูนบอดี้สแลมไหมครับ ผมลองแบบเขาโคตรเหนื่อยเลย
วิ่ง วิ่งยังไง
วิ่งจากสุทธิสารผมจะตายเลยนะคุณอาวิ่งด้วยกันไหม
วิ่งทหารมาก่อน
เฮ้ยจริงป่ะของคุณอาวิ่งนานไหมตอนเป็นทหาร
ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของเราด้วยไง
อ๋อ มีท่าวิ่งแนะนำไหมแบบท่าไหนที่แบบมันวิ่งเบาสุดหรือว่าวิ่งที่ถูกต้องอะไรแบบวิ่งระยะไกล
มีรีคอนอ่ะ
นักรบรีคอน
พวกนี้มันจะรู้แบบคือจังหวะ
อ๋อ แล้วคุณอารู้จังหวะการวิ่งไหมได้ดูได้ไหมถ้าเดี๋ยวผมวิ่งถูกไหมผมเห็นพี่ตูนวิ่งอย่างงี้
อ่ะ ไม่
เนี่ยแล้วมันเบา
เลย
มัน
มันวิ่งแบบ
ต้องวิ่งไง
เงี้ยมันก็วิ่ง อย่างเงี้ยก็เหยาะๆอย่างเงี้ย แล้วแต่ท่าวิ่งของมันแต่อย่างนี้มัน
เอาไม่ได้ไม่เท่ด้วย
ไม่ใช่ไม่เท่มันดูแล้วมัน
อ๋อต้องแบบ
แต่พวกรีคอนเวลามันวิ่งมันวิ่งพร้อมกันน่ะปะปะ
นี่นะ ปักปักปักเลยนะ
ปะปะมา
วิ่งวิ่งไปต้องทำเสียงปักปักปักอย่างนี้ด้วย
ไม่มันก็มีของมันทหารเรือแต่มันลักษณะการวิ่งมันจะหนักกว่าพวกทหารบกทหารอากาศ
อ๋อ
แล้วมันลงน้ำหนักเนี่ยปึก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 ไอ้พวกเนี้ยเขาจะบอกวิธีวิ่งกันน่ะไอ้มึงวิ่งจังหวะอย่างนี้นะแล้วพอมึงทับมึงไปแบกซุงต่อแล้วมึงจะลงไปว่ายน้ำต่อแล้วมึงต้องไปคานอืบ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 อย่างนี้ต่อเนี่ย
แบบโคตรหนักแน่น เขาคานกันท่าไหน
บึกบึกบึกเอาหน้าไถเลยอ่ะมัน
หน้าไถเลยเหรอมันยังไง
โอ้โหมันต้องกิ้งแบบหน้าอืบอืบอืบแบบไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับทหารบกไอ้พวกฝึกภาคสนามยังเด็กๆไอ้นี่ลงแบบเต็มรูปแบบของมันอ่ะไม่งั้นครูฝึกเขาก็ต้องกระทืบอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เพราะพวกนี้มันต้องฝึกความอดทนด้วยอ่ะ
ทุกด้านเลยเนาะ
เตะก็เตะเลยอ่ะ
จิตใจร่างกาย
ก้มอีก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 เอาตีนใช่ไหม
ลุงว่าอย่างนี้โดนเมียกระทืบโดนครูฝึกกระทืบไปไหน
โอ้ยฟ้ากันนรกเลยอ่ะมันด่ายิ่งกว่าแบบ ขุดโคตรเง่าแล้วก็ลานะต้องรับให้ได้อ่ะรับไม่ได้มึงไปดิ
มาลุงเดี๋ยวผมจะไปวิ่งต่อแล้วผมขอสักหนึ่งกำลังใจ
วิ่งปกติธรรมดา
โอเคสู้ๆ
ไม่ต้องสู้มากก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับที่ให้ความรู้ผมไปพวกเรา
ลุย
ลุยต่ออีกครึ่งทางที่เหลือ
กลับสตู
เลย
ไม่ไหว ฮะ เดี๋ยว
น้ำมืดน้ำมืด น้ำมืดน้ำมืด ไป ปั่นสู้ไหม
ไป
อีกนิดเดียว
We are the champion my friend โอ๊ยปวดขา
ลงงี้ไม่ได้เดี๋ยวชุดกูขาด
ไปข้างในกันไหม
ไปข้างในละกูไม่ไหวแล้วไอ้เบนอะไอ้เบน
ไปข้างในกันเถอะ
พี่เบนมานี่
ไอ้เหี้ย
อะไรใครจะวิ่งด้วย
เตรียมนอนแล้วเนี่ย
ใครจะวิ่งด้วยกัน
โอ้ไม่ไหวหายใจไม่ทัน
โห
วิ่งไม่ทันข้ามถนนก็ไม่เป็นโอ้จบเลยพอถึงแมตช์ข้ามถนนปุ๊บกูตัดสินใจแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้โหเฮียรองเท้าเปียกน้ำอ่ะ
แค่นี้ก่อน
ยี่เชี่ยเหมือนแจ็คแอดอะที่แม่งรีดเหงื่อมากินอะ
เอ้านาคัสอยากกินพูดเงี้ย
ไม่ พี่ไปใส่ชุดนี้ทำไม
พี่อยากผอมให้ทันงาน
พี่ไปว่ายน้ำเหรอ
จะไม่มีแรง ไม่มีแรงถอดกางเกงไอ้สัตว์
โคตรแหวะ
ไงบ้างนะครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหี้ยๆเลยจะไม่มีแรงจะยืนแล้วเนี่ยปวดขามาก
ปิดคลิปมา
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปคลิปเลยกูไม่ไหวละ
เอาเลย5 4 3 2
ครับ คราวหลังผมจะไม่พูดอะไรบ่อยๆอีกแล้ว
เฮ้ยแต่อย่างน้อยพี่ก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางที่ดีนะลุงอ่ะ
อ๋อ นักรบลิงคอน
ก็ได้ทำตามสัญญาใช้เวลาไม่นานด้วย
ฮะ เดี๋
เดี๋ยวก็
ยวจะบินเราจะทำ
อย่าลืมก็เล่นเนาะ
ขอบคุณทุกคนที่รับดูรับชมจนจบครับผมแล้วเข้ามากด Subscribe ให้ช่องนาคัทนะครับขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆถ้าไม่มี
มึงต้องขอบคุณกู
อ๋อขอบคุณพี่ยีนนะครับผมที่มาวิ่งด้วยถ้าทุกคนไม่กด Subscribe ผมก็คงอาจจะไม่ทำถึงจุดนี้ก็ได้ครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ทำให้ผมมีchannel นี้
The Snack นั่นเองครับผม
เฮ้ไม่ใช่นาคัท
สำหรับใครนะครับล็อกวันไว้เลยนะครับวันที่31มีนาคมนะครับ
ใช่
ล็อกวันไว้เลยพวกเรามี The Ska Meeting
ต้องไปให้ได้อยากเจอทุกคนมาก
MCC Hall The Mall งามวงวานนะครับผม
ๆฟรีครับผม
ฟรี
มาเจอกันอยากเจอจริงๆ
รอติดตามรายละเอียดที่ ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผม
โอ้ขี้เกียจขึ้นให้ก็ได้
โอเคไปแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage IG นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็ของพี่ยีนอยู่ข้างบนตรงนี้
แล้ว
แล้วกด Subscribe ด้วย
ร้องไห้ มันออกมา น้ำตา ที่รินไหล จะโอบกอดเธอไว้แค่ปล่อยมันไป